สวัสดีค่ะ ตอนยอนตะตอนยอน ยังไงเธอ สวยไหมสวยกดแชร์ให้หน่อยได้ไหมคะ ดิฉันสวยปะล่ะอ่ะ ยังไง ใครว่าดิฉันสวยกดหัวใจให้หน่อยค่ะ มาในลุคสาวเมืองน่านไม่รู้ว่าสาวเมืองน่านเขาแต่งอย่างนี้หรือเปล่าแต่สาวเมืองเหนือแต่งอย่างนี้แน่นอนค่ะ หวานไหม เราอ่านคอมเมนต์รอคนเข้ามานะคะ FC ค่ะขอบคุณพี่ยาหญิงนะคะ
อุ้ยแต่สวยมากเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณพี่ยาหญิงมากเลยนะคะ ทีมสาวน่านมาขนาดนี้จะไปกระซิบรักใครกระซิบรักบรรลือโลกอยู่ที่เมืองน่านใช่ไหมคะกระซิบรัก อ้ายน้องฮักอ้ายนะเจ้า <laughs> อ้ายมีแม่ยิงหรืออย่างเจ้าน้องบ่มีไผ่นะเจ้าน้องอยู่บ้านคนเดียวนะเจ้า <laughs> อ้ายบ่ต้องมีอย่างเลยเจ้า ขอให้อ้ายมีความหล่อกับปอละเจ้าอ้ายเป็นคนดอยป่ะเจ้า <laughs> น้องฮักคนดอยโดยเฉพาะดอยตุงนะเจ้าถ้าอ้ายอยู่ดอยตุงน้องจะฮัก เป็นพิเศษนะเจ้า <laughs> สวยเหมือนนางฟ้าอันนี้โกหกไม่ได้ค่ะ <laughs> สวยเหมือนนางฟ้าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะอันนี้ดูไม่จริงใจ
ให้ทักหลังเพจนะคะ ใครได้รางวัลที่บอกว่าได้ให้แคปแล้วทักหลังเพจ
โอเคโอเค โอเคโอเค <laughs> ดิฉันอ่านดิฉันอ่าน ดิฉันอ่านสวยปะล่ำปะเหลืออันนี้มันธรรมดาไปก้าสวยปะล่ำปะเหลือมีคนบอกว่าเอฟล่มบนหัว สวยเหมือนพี่ตาต้า <laughs> มีคนบอกว่าสวยเหมือนพี่ตาต้าค่ะอย่าลืมแฮชแท็กมารีเฮมเอาให้ค่ะไอ้ค่ะอันนี้โอ้ยเจ้าอันนี้เป็นลูกทีมหรือเปล่าเนี่ยได้ไหมแจกได้ไหมเอาไม่รู้นะ สวยเหมือนเจ้าของแบรนด์
คนไหนที่น้องประกาศชื่อเขาบอกให้20 ขวดเลย
20 ขวด โอ้ยเยอะมาก สวยสวยมากสวยเหมือนเหงือกปลาหมอเอาให้
เป็นว่าใครที่น้องบอกว่าได้รางวัลให้แคปแล้วส่งมาที่ทางเพจ
อ่ะใครที่ดิฉันบอกว่าได้แคปแล้วส่งไปให้เขาเลยได้3 คนแล้วนะใครที่บอกว่าดิฉันสวยเหมือนเหงือกปลาหมอเอาไปค่ะเอาไปเอาไป แคปไป แคปไปแคปไปแคปไปแคปแล้วส่งไปที่ไหน
เพจเราแหละเดี๋ยวเรา
เพจเลยส่งไปเลยส่งไปเลย ให้ค่ะ
ไปเพจเรา
20 ขวด20 ขวด
ก็คือให้ทักไปแล้วส่งที่อยู่ทิ้งไว้แล้วไม่ต้องตามนะคะเดี๋ยวเราตามกลับมาเอง
ดิฉันรู้แล้วนะดิฉันเคยสภาพบุญบาปดิฉันเคยว่าแม่หญิงลีว่ามีปัญหาอะไรกับการแบบสางผม
เออ
10 นาทีสางผมไปแล้ว100 ครั้งดิฉันรู้แล้วผู้หญิงผมยาวมันจะมีปัญหากับผมนะยังไงมันต้องมี
เออ เออ
บุญบาปเนี่ยเข้าตัวแล้วเนี่ย
อืม อ่ะแล้วไงอ่ะอ่ะ
อ่ะ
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 ใครชมอีกอ่ะ
เดี๋ยวดู สวยเหมือนเจ้านางเสกรัตเทวี ยังค่ะยังค่ะ
สวย
สวยเหมือนปลาสลิดตากยังไม่แห้งให้ค่ะ <laughs> สวยแบบเหม็นคาวนิดนึง
เออเออ
สวยแบบเหม็นคาว
น้องเมฆอ่ะมีแฟน
สวยแบบยังไม่แห้งดีให้ค่ะคนที่เท่าไหร่ละ
คนเท่าไหร่แล้วสี่
สี่ อ่ะให้ค่ะให้ค่ะให้ค่ะสวยเหมือนปลาสลิดตากยังไม่แห้งให้ค่ะ <laughs> สวยแบบเหม็นคาวนิดนึงสวยแบบแมงวันตอมโอเคให้เลิศสวยแบบปลาสลิดยังไม่แห้ง นะคะ <laughs> ให้แกงดิฉันมาสิแกงดิฉันมาแล้วจะได้แกงมาเลยดิฉันชอบคนแกง <laughs> มีคนบอกว่าสวยแบบนะคะให้
ฮะ
<laughs> สวยแบบนะคะสวยแบบนะคะแปลว่าแบบไม่สวยนะ
เออ
สวยแบบนะคะอ่ะ
อ่ะแคปไปแคปไปที่ห้าแคปไป
ให้ค่ะสวยแบบนะคะแคปไปค่ะ
แคปไป
แคปค่ะพี่อะไรอ่านชื่อเขาด้วยช่วยกันดูชื่อนะ
สวยเหมือนผีเสื้อสมุทร
สวย
จันทภาบอกสวยเหมือนเจ๊
ให้ค่ะให้เลยให้เลยสวยเหมือนเจ๊ให้ค่ะ
อ่ะแคปค่ะส่งมาค่ะ
หน้าแบบนั้นกล้ามาบอกว่าฉันสวยเหมือน
แคปแล้วส่งมาที่เพจค่ะ
สวยเหมือนเจ๊เอาไปค่ะเอาไปค่ะให้ค่ะ <laughs> เอาก็ให้ตั้ง20ขวดเท่าไหร่ขวดแล้ว ช่วยกันนับด้วย 6ขวดแล้วอ่ะ
หกแล้วไหม
<laughs> อยู่ดีๆ
สวยตะโกนสุดเสียงจากสมุทรปราการถึงเชียงใหม่ ให้ไหม
สวยเหมือนโหนกอูดให้ค่ะ
ให้ไหนคะ
<laughs> ให้บอกคนที่บอกว่าสวยเหมือนโหนกอูดเอาไป
สวยเหมือนโลกูเราไป
เอาไป <laughs> ว่ายังไงขอให้เข้ามึงเอง
เออเจ็บแล้วนะ
<laughs> ใครว่าอย่างขอคือเข้าตัวมันนะเจ้า
อืม
สวยเหมือนโหนกอูดเอาอย่างมาเหมือนโหนกอูดเจ้างามขนาดนี้เจ้าโหนกอูดจะได้ก่อนเจ้า สวยเหมือนโหนกอูด <laughs> ให้เจ้าให้เจ้าสวยเหมือนโหนกอูดเอาไปเลยเจ้า สวยเหมือนโหนกอูด <laughs> สวยอยู่ นะคะ สวยเหมือนเจ้านางปลาบู่ทอง ให้ไหม
โอเค
<laughs> ยังก่อนยังก่อน
อ่า
ใครคือม้าโพนี่อ่ะ
สวยเหมือนอีปวกค่ะ
<laughs> อ่ะกี่ขวดแล้วกี่ขวดแล้ว กี่ขวดแล้ว
หกไง
6 ขวดแล้วนะคะ
แจกไปหกแล้วใช่ไหม
สวยเหมือนปลาทูพิมพ์ริพายเอาไปค่ะ
อ่า
<laughs> มึงเขาฟ้องมึงกูไม่ช่วยนะ
อ้าวเจ็ดแล้ว
มึงไปคอมเมนต์เองนะมึงบอกกูสวยเหมือนปลามึงบอกกูสวยเหมือนปลาทูพิมพ์ริพายปลาทูที่สวยใช่ไหมปลาทูที่ดีๆใช่ไหมไม่ใช่ปลาทูที่มีปัญหาเนาะโอเคได้อยู่เอาไปเอาไปค่ะเอาไปค่ะเอาไป
แคปค่ะคุณนายแคป
คนที่บอกว่าคนที่ว่า ให้อีนนทชัยค่ะสวยเหรอโอเคโอเคเอาไป
เออ
สวยเหรอแล้วก็สวยไงทำไมอ่ะ
เออ
อีนนทชัยเอาไปค่ะเอาไปแคปกี่ขวดแล้ว
8ละ8
เอาไป8 ขวดแล้ว สวยเหรอ
สวย สวยเหมือนคางคกขึ้นวอ
แกงมากแกงมากสวยเหรอก็สวยไง อย่างนี้ไม่เรียกว่าสวยเรียกว่าอะไรอ่ะขี้เหร่อย่างนี้เหรอ <laughs> สวยเหรอ <laughs> ให้ค่ะสวยเหรอ <laughs> สวยเหมือนหมาตายหมาตายสวยเหรออ่ะให้ค่ะ <laughs> สวยเหมือนหมาตายโอเค อ่ะกูขอแบบหมาตายในสภาพที่ดีแล้วกันอย่าหมาแบบโดนรถทับนะ
สวยเหมือนแม่ปลาบู
สวย <laughs> เกษินีให้เกษินีค่ะสวยเหมือนป้ารัตนาวัฒนาสายลุงค่ะพี่โนพี่ดนัย
เอออ่ะ
<laughs> คุณจะฟ้องพี่ดนัยอ่ะสวยเหมือนป้ารัตนาวัฒนาสายลุงโอเค ให้ค่ะเอาไปเลยอ่ะสวยแบบป้ารัตนาวัฒนาสายลุงโอเค ฉันเหมือนป้ารัตนาเหรอ เหมือนเหรอคะ <laughs> สวยมาก ให้ค่ะ สวยเหมือนคนอยากสวยอ่ะให้ค่ะให้ สวยเหมือนคนอยากสวยก็กูอยากสวยอ่ะ
อืม
<laughs> ได้ไหม สวยเหมือนคนอยากสวยเอาไปค่ะบุญบาปว่าเขานะกูเคยป้าแบบกี่ขวดแล้ว
ที่คุณรู้
<laughs> เนี่ยให้นับก็ไม่นับ
ใครนับปะน่ะ
กี่ขวดแล้ว
ไม่ได้นับ
ทักไปทักไป
10 เท่าไหร่10แล้วใช่ไหมลูก10
ทักไปค่ะ
10แล้ว10แล้ว
10แล้วเหรอ
10แล้ว 10แล้ว
<laughs>
ไอ้10ออกมากัน
ใช่อ่ะ
อ่ะ
บ้าน8แล้วก็9
มีคนบอกว่าสวยเหมือนแม่สีตาง
ให้ไหม
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่สับ
แม่สวยเกินไป
สวยเหมือนช่างแต่งหน้าเกียรติเอาไป <laughs> ให้
เอาให้ไหมอันนี้ อ่ะสวยสวยเหมือนช่างแต่งหน้าเกียร์แคป
สวยเหมือนช่างแต่งหน้าเกียรติเกียรติก็เลยได้หน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ11 แล้วเมื่อกี้แม่ 11 อืม
ดูหลอกด่าแบบนี้ต้องด่าแบบหลอก
11ลูก 11
อย่าด่าแบบตรงๆสิด่าแบบหลอกด่าแบบเนียนๆสวยเหมือนช่างแต่งหน้าเกียรติเอาไปค่ะเอาไปเร็วพี่ inbox ไป inbox ไปเร็ว <laughs> สวยเหมือนช่างแต่งหน้าเกียรติคิดได้ไงเลวมาก <laughs> สวยสวยแล้วเหรอ <laughs> อ่ะให้ค่ะอ่ะให้ใครเนี่ยชื่อบอดี้แบงค์เนี่ยอ่ะให้สวยแล้วเหรอ <laughs> แกงมากขายขำสุด เอาหรือยังไม่รู้แหละได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นอะ
12อ่ะ
เท่าไหร่ละ
12
12แล้วนะคะ
สวยเหมือนพี่หม่ำทำตา เออแต่
สวยเสียหลักจน10 ล้อต้องหักหลบ สวยเสียหลักเลยเหรอ <laughs> ให้ค่ะ
อ่ะให้
ให้ให้อ่ะสวยแบบเสียหลัก
อ่ะ 13 ละ
นะคะจน 10 ล้อต้องหักหลบเอาไปค่ะเอาไป เอาไปเอาไปสวยเยี่ยมมากอ่ะอีกคอมเมนต์นี้ให้ค่ะสวยเหมือนคน เอ้ามึงเห็นกูเป็นอะไรก็คนไงคะ
อ่ะสวยเหมือนคนสี่
คุณพี่เห็นคุณพี่เห็นอีน้องเป็นไออย่างเจ้าก็คนน่ะเจ้าสวยเหมือนคน อ่ะให้ค่ะสวยเหมือนคนให้
สี่
หลอกด่าได้เนียนมากสวยเหมือนคนเอาไปค่ะอ่ะมีอะไรอีกไหม
สวยเหมือนโดนสาป
สวยเหมือนเสียสติให้
เอาห้าห้าแล้ว
ให้ค่ะสวยเหมือนเสียสติเอาไป คนมึงก็ว่าคนดีจะมาแต่งแบบนี้ปะล่ะ
ทุกคนที่เอ่ยชื่อว่าให้ทักหลังเพจเลยนะคะ
ให้ค่ะ
ส่งที่อยู่ทิ้งเลย
อ่ะให้ค่ะสวยเหมือนพรุ่งนี้จะไม่สวยแล้วให้ค่ะ
16
ให้ค่ะ สวยเหมือนพรุ่งนี้จะไม่สวยแล้วอ่ะสวยเหมือนพรุ่งนี้จะไม่ได้สวยเหมือนสวยเหมือนพรุ่งนี้จะไม่สวยแล้วเอาไปเอาไป สวยสอพอคืออะไรอ่ะ
สวยสอพอ เออ
คืออะไร
พี่ก็ไม่รู้คือกันเด้อ
สวยเหมือนอบต อ๋อสวยเหมือนอบต
กี่ขวบแล้ว
16
16แล้วเหรอ
อ่ะ
ค่ะ
อันนั้นไม่นับ
16แล้วใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เอาอีก4คนเอาอีก4คนพิมพ์มา พิมพ์มาพิมพ์มา เอามาพิมพ์มาแล้วค่ะเร็วๆอยากแจกเลยอีก4คนพิมพ์มาพิมพ์มา
สวยศพสลบสิบตื่น
ฮะ
โอ้ได้ชัยตั้งอยากตั้ง20โอ้เจ้าของพี่อันนี้ใจดีมากพี่ตาต้าใจดีมากค่ะสวยเหมือนพี่หม่ำทำตากู
ให้ไหม
แกงพี่หม่ำมากูจะฟ้องพี่หม่ำเจอพี่หม่ำกูฟ้องเขาแน่มึงบอกกูสวย ให้ค่ะสวยเหมือนพี่หม่ำทำตาโอเค
16
พี่หม่ำทำตาแล้วสวยตาหวานไง
อ่ะ17แล้ว
อ่ะ17แล้วอ่ะ17แล้วอีก3คน <laughs> ชัยชานอ่านได้นะชอบอันไหน
ไม่เห็นมี
<laughs> วันนี้สวยมากสวยเหมือนคนเป็นไบโพล่าเดี๋ยวสวยเดี๋ยวไม่สวย <laughs> ให้โอเคเดี๋ยวสวยเดี๋ยวไม่สวยอ่ะให้
อืม
ค่ะเอาไป
โอเค
เหลืออีกสองคน
สวยอ่ะอีก2คน18คนแล้ว
อืม
อ่ะเอาไป ปลาดุกชนเขื่อนมันแบบธรรมดาไป
สวยเหมือนคน
สวยสวยก็ได้ค่ะเอาไป ให้ค่ะสวยก็ได้ค่ะเอาไป
คนสุดท้าย
เอาไป
อ่ะเหลือคนสุดท้าย
สวยก็ได้ค่ะเอาไปคนสุดท้าย
ใครว่าสวยจนทัวร์ลง
สวยก็ได้ค่ะอีโชคเก่งกูมากสวยก็ได้ค่ะเหมือนถูกบังคับให้ชม
สวยจนทัวร์ลง
อ่ะ <laughs> สวยเหมือนไม่เสร็จเสร็จแล้วจะสวยไหมจบพอให้คนนี้ค่ะ
20
สวยเหมือนไม่เสร็จเสร็จแล้วจะสวยไหมพอตบมือนิดนึงค่ะตบมือค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์นี้และขอบคุณมาลี เฮมนะคะในแบรนด์ของมาลีเฮิร์บที่วันนี้ได้เอาเซรั่มนะคะเซรั่มที่มันมีความเป็นธรรมชาติเซรั่มที่มันมี story เซรั่มที่มันดีต่อผิวหน้าเซรั่มที่มันเป็นมิตร นะคะต่อทุกคนที่อยากจะสวยที่อยากจะมีผิวพรรณเต่งต่างเอานี้มาค่ะเอาอันนี้มาโชว์มานะคะขอบคุณมารีเฮมขอบคุณพี่ตาต้านะคะขอบคุณพี่แอดดี้มากๆนะคะเจ้าของแบรนด์ใจดีสุดๆนะคะ ใจดีจริงๆนะคะไม่ได้บอกว่าจะแจกอะไรเลยแต่วันนี้คือแจกจริงและแจกเยอะตั้ง20ขวดแบบจุกๆไปเลยขอบคุณแทน FC ดิฉันขอบคุณพี่ เอ็ดดี้ขอบคุณพี่ตาต้าตบมือให้เขาทั้งสองคนอีกทีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะและก็ฝากนะคะ เราก็ไม่ต้องพูดกันมากแล้วเพราะพูดมาทั้งไลฟ์แล้วดิฉันอยากให้ทุกคนลองจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนลองมารีเฮมในแบรนด์ของมารีเฮิร์บนะคะมารีเฮมในแบรนด์ของมารีเฮิร์บนะคะลองใช้เซรั่มที่มันมีความเป็นธรรมชาติที่มันเป็นมิตรต่อผิวเราที่มันมี สมุนไพรถึง4ชนิดที่เข้มข้นที่เขาสกัดมาแบบจุๆแบบไม่กักใส่มาแน่นๆนะคะในผลิตภัณฑ์เซรั่มตัวนี้ที่เกรดเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ขายวันนี้ในราคาที่มันลดมากค่ะมีโปรโมชั่น1แถม2พลิกค่ะพลิกค่ะพลิกค่ะมีโปรโมชั่น1แถม2นะคะจากราคาปกติ 2,148 บาทไม่ขายขายแค่990 บาทนี่โปรแรกนะคะ1แถม2ก็คือได้เซรั่มมารีเฮมอันนี้แถมสบู่เนี่ยนะคะสบู่เหลวสมุนไพรมะขามน้ำผึ้งแล้วก็น้ำนมข้าวซึ่งดิฉันชอบมากๆเลยค่ะหรือโปรโมชั่นที่2ซื้อ2ก็คือซื้อมารีเฮม2อันแถมถึง6นะคะก็คือแถมอันนี้ค่ะครีมอาบน้ำน้ำนมข้าว3ขวดแล้วก็ครีมอาบน้ำสมุนไพรมะขามน้ำนมมะขามน้ำผึ้งนะคะ3ขวดแบบจุกๆไปจากราคาโปรโมชั่นที่2นะคะจากราคา 4,000 ไม่ขายขายแค่ 1,950 บาทโปรที่2 2แถม6 2แถม6นะคะจากราคา 4,554 บาทไม่ขายไรนี้ไม่ขายไม่ขายไม่ขายค่ะขายแค่ 1,590 บาท 1,590 บาท2แถม6นะคะคืออันนี้ค่ะมารีเฮมอันนี้นะคะ2ได้2กล่องอย่างนี้ค่ะแล้วก็มี ตัวนี้นะคะนี่สบู่เหลวหรือครีมอาบน้ำแบบพรีเมียมอย่างนี้นะคะตัวพรีเมียมเลยนะคะน้ำนมข้าวกับมะขามน้ำผึ้งอย่างละ3ขวดเอาไปเลยค่ะสนใจโปรไหนคะโปรที่1นะคะส่วนลดจากราคา 1,148 บาทเหลือแค่990 บาทหรือโปรที่2จาก 4,554 บาทเหลือเพียง 1,990 บาทสนใจก็คือ inbox เพจนี้เท่านั้นนะคะ inbox เพจนี้และแจ้งว่าสนใจโปรไหนจะโปรที่1 990 บาทหรือโปรที่2 1,950 บาทบอกได้เลยหรือ add ไลน์ไปที่ไพวันตอง9 PAIVAN 999 ได้เลยทันทีนะคะเราพร้อมจะส่งไม่มีค่าส่งส่งฟรีไม่มีอะไรเพิ่มสนับสนุนคนน่านเถอะค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากแหล่งป่าต้นน้ำที่เป็นสมุนไพรไว้ใจมารีเฮมเถอะค่ะดีจริงๆไม่งั้นแพรรี่ไม่แนะนำวันนี้ดิฉันขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามขอบพระคุณที่ดูสาวน่านขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะเจ้าขอบพระคุณจัดนักเลยเจ้าขอบพระคุณที่หนุนใจกับเจ้าขอบพระคุณที่อุดหนุนมารีเฮมนะเจ้าขอให้ทุกคนหน้าเนียนหน้าใสอย่างกับเจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลผิวหน้าโดยการไว้ใจให้มารีเฮมดูแลนะเจ้าขอบพระคุณเจ้าไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า ไปแล้วเจ้า